แต่พวกเราต้องรักท่านด้วยนะ เอาเป็นนั้นก็ท่านบอกได้ทำยังไงเครื่องบินเขากำหนดูว่าบินได้ไม่เกินสี่ร้อย
มาด คุณนันทิดานะคุณตู่นันทิดามา
พระสงฆ์นั้นก็เป็นจำนวนเกือบสองร้อยรูปแล้ว
ต้อนรับแขกผู้มาร่วมงานฮะ
ไปหลายเที่ยวบินมีสมเด็จราชาคณะ เจ้าคณะรองรองสมเด็จที่ท่านเป็นหลวงพ่อพระเทพสิทธิโกศล เป็นองค์อาราธนานะครับขณะนี้ใกล้เวลา มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับทั้งสาย การบ้านการเมืองในช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงหาคะแนนไปนั้นก็การจะประกาศ ประกาศชื่ออาจจะได้นะหมายเลขอย่างนั้นอย่างนี้ที่อาจจะไม่ได้กกต และกกตก็ก็อาจจะหยิบหวยไปนั้นเราไม่ได้ต้องระวัง เราสติเรามีปัญญาเราเกิดไปนั้นก็ขอความกรุณานะกติกาบางอย่าง เราก็เข้มข้นกติกาบางอย่างก็ต้องให้โอกาส ให้พวกเราได้คุยกันบ้างได้แสดงบ้างได้เชียร์กันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นนั้นก็เป็นธรรมเนียม
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับของการกล่าว
ที่พวกเราให้ความสำคัญ ก็ต้องการให้ประเทศชาติบ้านเมือง
ออกมา กล่าวทักทายผู้มาร่วมงานนะของคุณตู่นันทิดาและบุตรสาวเนาะ
เดินได้เราต้องขอบพระคุณนะครับข้าราชการการเมือง บังเอิญว่ากับผมนั้นอยู่สำนักนายกมาเกือบสามสิบปี ก็จะได้สนองงานได้คุยกับเพราะนั้นผมผมชื่นชม นักการเมืองที่มีความมองไกลกว่าข้าราชการประจำนะ ท่านมองทะลุ แต่การประจำก็จะทำงานตามหน้าที่ตามบทบาทแต่ท่านมีความลึกซึ้งสุขุมลึกซึ้งท่านบอกว่า จะมีม็อบมาที่ทำเนียบเนี่ย เอ๊ะจะประสานใครที่จะเอารถรถสุขามาเต็มไปหมดเลยที่จะรองรับคนเป็นหมื่น ก็ไปถามผอ.ผู้อำนวยการเอ๊ะมันจะได้เรื่องเนี่ยต้องต้องประสานผู้ว่าสิ ต้องประสานผู้ว่ามันจึงจะได้เรื่อง เพราะท่านสอนเรา พวกเราก็ทำบันทึกโอ้ท่านบอกไม่ทันจริง นี่ม็อบมันมาถึงทำเนียบรัฐบาลแล้วทำยังไง เราต้องดูแลเขา ความเห็นไม่ตรงกันแต่ความรักกันยังคงที่ ผมก็บอกม็อบว่าท่านแต่งตัวหน่อยนะจะมาม็อบมาทำเนียบรัฐบาลเนี่ย หาแจกันดอกไม้มันสวยๆมาหน่อยแล้วจะได้เปิดประตูรับนี่ท่านมาแบบศัตรูไม่ได้ ต้องมาแบบมิตรก็จะได้ใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีแน่นอน อันนี้ก็แนะนำกันแนะนำกันก็เจรจากันได้นะครับ พวกเรารักกันอยู่แล้วเป็นสีสันเท่านั้นนะครับ มันมีเหมือนดูมวยนะครับฝั่งโน้นฝั่งนี้ผลสุดท้ายชกเสร็จก็กอดคอกันประคองกันไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นนั้นเราพี่น้องประชาชนคนที่รักเรามาแสดงความเคารพมาทำบุญ มาทำบุญให้ท่านเอ๋ชนสวัสดิ์ ท่านไปอยู่บนสวรรค์บุญที่ทำนี้เมื่อประสงค์โมทนา
ก็กล่าว
เทวดาชื่นชมพระอินทร์พระพรหมก็สรรเสริญ
ทักทายผู้มาร่วมงานนะครับอีกวันหนึ่งเนาะ
นะครับก็อีกประมาณสักห้านาทีนะครับ
วันนี้วัน คืนที่ห้าของการสวดอภิธรรมนะครับ
พระสงฆ์ทั้งสี่รูปท่านมาก่อนเวลานะครับพรุ่งนี้ก็จะสวด อีกคืนหนึ่งจนถึงวันที่แปดนะครับต่อเนื่องนะครับจนถึงวัน วันที่วันเสาร์ครับจนถึงวันที่แปดเมษายนจากนั้นก็จะสวดทุกวันอังคาร นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งเราจะสวดสี่วัน อาจจะมีถ้าหากไปตรงวันนักขัตฤกษ์เช่นวันฉัตรมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็อาจจะเลื่อนไปนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ติดตามข่าวแต่เราเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนนี่ทักทายเห็นกันหมดทุกระดับไม่ใช่มาเฉพาะท่านระดับ ท่านผู้ว่าท่านรองหัวหน้าราชการพิพากษาศาลทหารตำรวจ ท่านมาทุกมุมของสมุทรปราการ สมุทรปราการนั้นมีสมทรงว่าที่ร้อยตรีสมทรง สัพพโกสมกุลท่านน่ารักแล้วก็โดยด้วยเหตุบังเอิญ ลูกสาวท่านก็ยังมาเป็นเพื่อนกับน้องเพลง ลูกสาวท่านเป็นตำรวจ ก็เป็นยศร้อยร้อยร้อยตำรวจโทเป็นผู้หมวดเป็นผู้หมวด มาเรียนเรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นเดียวกับน้องเพลง ชนธิดาอัศวเหมนะลูก ลูกสาวนี่หัวแก้วหัวแหวนท่านรักสุดชีวิตเลย นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นนะครับการภาพที่ปรากฏหน้าจออันนี้เป็นเป็นภาพที่ยืนยันให้เราได้เห็นความรัก ที่ท่านมีไม่ใช่รักเฉพาะครอบครัวท่านรักพี่น้องประชาชน คนสมุทรปราการและก็ล่าสุดที่ทำบุญปีที่แล้ว ท่านไปเป็นประธานที่วัดสามโศกทำบุญก็ท่านเป็นเจ้าภาพ ทำบุญให้ให้คุณพ่อให้ให้ท่านวัฒนาสวเหม แต่ท่านยังไปเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ฐานที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดสามโศก ทำบุญแต่เช้าเลยท่านสุนทรบอกอาจารย์มาแต่เช้า ไปเช้าก็ไปแต่ตีห้า ไปตีห้าก็สมเด็จ วัด วัดโพพระสมเด็จพระธีราจารย์เราก็ไปทุกทุกเวลาด้วยความเคารพด้วยและท่านเป็นคนพูดน้อย คุณเอ๋คุณสัตว์สวัยอย่างนี้ท่านพูดน้อยทำงานมาก ท่านมีความ action มีความ smart นะครับไปไหนนี่ smart มากสะดุดตา วาจาสะดุดใจข้างในท่านมีฤทธิ์ข้างในท่านมีฤทธิ์ ผมว่าท่านเป็นเทพบุตร ท่านเป็นเทพบุตรท่านเป็นบุคคลที่รูปหล่อ นี่เป็นพระเอกได้สบายสบายนะก็ก็เรียกว่าไม่น่าจะแพ้ณเดชน์ ณเดชน์เวียสุกลวัฒน์มีคนขอนแก่น ก็ก็ยังเป็นนั้นเราสมุทรปราการคนภาคกลางไม่มีความงดงามอยู่แล้ว ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เกียรติมาร่วม วันนี้เห็นท่านพินิจท่าน นะครับให้เกียรติมามาร่วมแล้วก็หลายท่านเป็นนักนักการเมือง ข้าราชการทุกระดับศิลปินดาราซุปตาทั้งนั้นแล้วก็เป็นที่กล่าวขาน ในข่าววันนั้นได้ออกข่าวทุกช่องเลยทีวีของเราทั่วทั่ว ว่าได้เอ่ยถึงในเรื่องของคุณงามความดีและท่านประทับใจ หลายคนมาสัมผัสมาชื่นชมและด้านนอกมีกว้างใหญ่ไพศาล ทุกท่านมาแล้วก็แสดงความเคารพโดยจุดธูปหนึ่งดอกบอกถึงความรู้สึกดีๆ ว่าท่านไม่ได้ไปไหนท่านไม่ได้จากเราไปไหน เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง เขาเรียกว่าสิ้นสิ้นเสียงสิ้นสั่น สิ้นสูญแต่ไม่ได้สิ้นบุญไม่ได้สิ้นบารมี ไม่ได้สิ้นบารมีแล้วก็ขนาดแบรนด์น้ำดื่มนี่สมุทรปราการ นะเมื่อสักครู่นี้น้องๆมาเสิร์ฟเครื่องดื่มเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์เขาเป็นแบรนด์ของสมุทรปราการก้าวหน้า ขวดเล็กๆพอดีเลยนะดื่มพอดีพอดี น้ำนี่เป็นน้ำใจเป็นน้ำที่ยิ่งใหญ่ทุกคนที่ท่านมานี้เป็น ให้ความอบอุ่นแก่ตระกูลอัศวเหมแล้วก็ชื่นใจครับ ชื่นใจในพิธีสำคัญและขอบพระคุณเจ้าหน้าที่จากวัดพระไตรด้วยอันนี้มาตรฐาน พระสงฆ์นะครับก็จะสวดสี่จบก็จะจบต่อเนื่องครับเพื่อความกระชับ จบหนึ่งจบสองหยุดเล็กน้อยเราจะไม่รบกวนหลวงพ่อนะครับจากนั้นท่านจะสวดจบสามจบสี่จบแล้วโดยธรรมเนียม
ก็เป็นบรรยากาศ
ในราชสำนักก็จะทอดผ้าไตรและตามด้วย
คุณเอ ขออภัยครับคุณ
ถวายไตรธรรม
ตู่นันทิดาเนาะ
อนุโมทนาจบพิธีการ นะครับพวกเราก็
มาพร้อมบุตรสาวนะครับออกมาทักทาย
มาร่วมอย่างนี้ทุกวันหมุนเวียนเปลี่ยนไป
ผู้ที่มาร่วมงาน
หรือจะมาทุกวันก็ได้ยินดีที่จะต้อนรับประเพณีมีการที่มาตรฐาน
ใน คืนที่ห้านะครับคืนนี้คืนที่ห้า วันที่
การปฏิสันถานเป็นที่หนึ่ง
หก เมษายนสองห้าหกหก
พอท่านเอ๋ชนสวัสดิ์ท่านรู้ว่าโลกของเรานั้นมันจะมีช่องว่าง ช่องว่างระหว่างกายเนี่ยท่านจะเน้นในเรื่องเครื่องดื่ม
เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ
เครื่องดื่มในทุกยี่ห้อทั้งที่ได้มาด้วยความรักแล้วก็จัดหามา อันนี้เป็นเครื่องดื่มเป็นอาหาร อาหารกายอาหารกาย ส่วนอาหารใจก็คือรอยยิ้มและทักทายการเสิร์ฟมีไปทุกมุมเลยที่ขนาดเราแอบไปอยู่ข้างหลังนะ ก็ยังมีน้ำดื่มไปถึงบริการ บริการทุกๆมุมเพราะนั้นน่ารักและการจราจรเข้มข้น จัดระบบระเบียบเรียบร้อยไม่มีจราจรครับมีแต่จราจร คือไปไปหยุดหยุดนะท่านจะวิ่งพรวดพลาดไม่ได้อย่าประมาท เป็นนั้นจราจรไม่มีมีแต่จราจร ขอบคุณพิทักษ์สันติราษฎร์ตั้งถึงไปถึงผู้บังคับการตำรวจ ภูธรสมุทรปราการนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากท่านนายกอันนี้ต้องขอบคุณด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนำรถสุขา อ่าท่านชื่ออะไรนะนันทิดาแก้วประสายนะ จัดรถจัดรถสุขามาบริการทั้ง ทั้งฝ่าย สตรีสตรีและก็บุรุษเป็นมาตรฐาน ระบบที่จอดรถไม่มีไม่มีที่ท่านจะ อาจจะเดินบ้างนะครับเดินบ้างนะครับพระเดชคุณหลวงพ่อ เป็นนั้นพระสงฆ์นิมนต์นิมนต์ต้องดูแลเป็นพิเศษ วันนี้ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเมธีวราลงกรณ์ท่านเจ้าคุณที่ท่านวัฒนาให้ความเคารพ องค์นี้เป็นองค์ให้ฤกษ์เป็นองค์ตั้งชื่อวัด วัดเหมสวรามวัดเหมสวรามองค์นี้เป็นองค์ตั้ง ท่านเจ้าคุณเป็นพระรามันเป็นพระรามันที่มีมนต์ ท่านสวดมนต์ที่กรมพระราชวังพระที่นั่ง ที่ใกล้ๆพระที่นั่งหอสราคมท่านเจ้าคุณประโยคเก้า อยู่วัดเดียวกับผมนะ อยู่วัดไหนวัดชนะสงครามใครไปไหว้วัดนี้ไม่มีแพ้เลยครับ ขอภัยบิ๊กป้อมไปประจำเลยนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ วัดนี้ใครจะเป็นทหารนะไม่อยากเป็นผบทบ ไปไหว้ได้เป็นไม่อยากเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งไปไหว้ได้เป็น หลายท่านไปไหว้มาแล้วพลเอกชวลิตยงใจยุทธไปไหว้ได้เป็นนายกเลย เป็นนายกรัฐมนตรีเลย หลวงพ่อก็เออมาไหว้ทำไมหลวงพ่อก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี เนี่ยเราจะไปช่วยได้เราไม่เราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงหลวงพ่อนั่งเฉยๆ พรมน้ำมนต์อย่างเดียว มันเป็นหน้าที่ของท่าน ที่จะต้องไปทำยังไงให้คนรักให้คนรักแล้วก็คนที่รักต้องเลือก เป็นนั้นหลวงพ่อคูณสัมภาษณ์ตอนนั้นมีท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนั่งอยู่ด้วย สุทธิชัยยุนสัมภาษณ์หลวงพ่อคูณใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีเอ๊ะหลวงพ่อคูณฉลาดครับ ท่านบอกคนที่ได้คะแนนมากจบเลย ตอนแรกว่าหลวงพ่อคูณจะชม ไปชมคนนั้นชมพี่แดงพี่ดำพี่ พี่เด่นพี่อะไรทั้งหลายเปล่าเลยหลวงพ่อคูณบอกใครด้วยคะแนนมาก หลวงพ่อคูณนี่เอาตัวรอด เอาตัวรอดพระบ้านนอกพระภูธร โอ้นี่ไม่แพ้พระนครบาล เอาเป็นนั้นนี่เราก็กราบวันนั้นไปเจอที่งาน หลวงพ่อชาญได้คุณมงคลวรากรนี่ท่านท่านเอ๋ชนสวัสดิ์ให้ความเคารพมากท่านไปทำบุญหลวงปู่มาที่นี่ ทำบุญนี่มาแล้วหลวงปู่กราบท่านกราบที่เท้าเลยนะ คุณเอ๋ชนสวัสดิ์นี่กราบพระในกราบที่เท้าเลย ลงไปรับท่านนั่งโอ้เขาให้จัดนั่งเก้าอี้ทำไมนั่งนะลงไปนั่งกราบ หลวงพ่อชาญท่านไปเป็นเจ้าภาพวันที่สิบแปดแล้วก็ไปร่วมงาน ก็ตั้งใจจะไปไหว้ท่านหน่อยเอาท่านก็เห็นท่านไกลๆพอดีไปเป็นพิธีกรวัดบางบ่อ เห็นท่านมาก็ดีใจมาท่านนายกอบจก็ไปด้วย ท่านองคมนตรีเป็นประธานท่านพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ก็เป็นบ้าน บ้านท่านอยู่ที่นั่น พลเอก กัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีท่านเป็นศิษย์วัดชนะสงคราม แล้วก็พลเรือเอกฤาชัยรุดดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารเรือด้วย แล้วก็ท่านมีญาติเป็นพลพลอากาศเอก รู้สึกจะพลอากาศเอกเชี่ยวชาญรุดดิษฐ์ นะครับตระกูลท่านนี้เป็นสามพลเอกเลยสามพลเอกพลเรือเอกพลอากาศเอก ก็ไปเป็นพิธีกรอันนี้หลวงพ่อชาญเป็นพระที่มีฤทธิ์ พอเป็นแล้ววัดก็ไม่ได้แจกวัตถุมงคลทันทีครับคนก็ฮือกันไปเลย ผมเป็นพิธีกรผมรู้แล้วสถานการณ์ ผมไม่จับไมค์แล้ววัฒนธรรมอาจารย์หายไปไหน ผมไม่อยู่แล้วตรงนั้นนะเดี๋ยวชาวบ้านก็จะมาร้องเราแล้ว เขาอยากได้อยากได้ ป๋าอยากได้หลวงพ่อชาญ หารู้ไหมหลวงพ่อชาญเนี่ยเหรียญหลวงพ่อชาญรุ่นแรกทั้งหมดก็อยู่ที่คุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ทั้งหมด อยู่ที่นี่หมดนี่ผมได้ลิงดีใจมากท่านให้ผมไปประมาณสิบสิบองค์นะ ลิงเนี่ยได้เปล่าป๋าได้ไหมลิงลิงเท้าเท้า ท่านอ๋องเฮ่นเจียได้เปล่า แล้วฝั่งนี้ได้ไหมคุณน้ำได้หรือเปล่า โอ้ได้ได้นี้ปลอดภัยแล้วปลอดภัย แต่ไม่เป็นไรนี่ท่านไม่ได้ท่าน อย่าไปบอกว่าท่านท่านท่านไปไหนแล้วท่านอยู่นะ ท่านอยู่นะวันนี้วันนี้ท่านมา ประมาณตีสองเนี่ยเพราะว่าเจ็ดวันนี้ท่านจะกลับจากวิมานดิน วันนั้นผมพูดวิมานดินที่ใครร้องเพลงนี้ คุณตู่นันทิดา คุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายท่านร้องอยู่เพลงวิมานดิน เออท่านบอกคงไม่อยากอยู่แล้ววิมานดินอยากไปอยู่วิมานทองไปอยู่บนสวรรค์เลย ไปอยู่บนสวรรค์ไปเป็นโถเทพบุตรไปอยู่บนสวรรค์ไปแข่งรถกับพระอินทร์แล้ว แล้วก็ไอ้ ท่านมองพวกเราอยู่นะ อย่าอย่านินทานะท่านรู้นะ ไอ้ที่ลงพื้นที่ไม่เต็มที่อย่านะท่านรู้หมดนะ เพราะนั้นก็ด้วยความเคารพด้วยความรักนะครับ ให้เราได้ผ่อนคลาย เห็นข่าวทีวีโอ้ปูเป้ร้องห่มร้องไห้ ไอ้เราก็สะอึกก็นึกว่าจะมากราบท่านช่วงไหนดี อยู่ๆวันที่สามสิบเอ็ดช่วงประมาณสิบโมง โทรศัพท์ท่านท่านสุนทรปานแสงทองอาจารย์ คุณเอ๋ จากไปแล้วพูดสั้นเหมือนท่านจะร้องไห้ อาจารย์เชิญ วันที่หนึ่ง ผมก็หาข่าวที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษาต้องมาบ้านฉาง ริมอ่าวเจ้าพระยา เรามาที่นี่หลายปีมาทุกครั้งที่วันเกิด วันเกิดสิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุท่านห้าสิบสี่ถ้าว่าโดยดวงชะตา ถ้าว่าโดยดวงชะตา ผมนี้ก็เกิดวันอังคารเหมือนเหมือนท่านนะแต่ผมเกิดก่อน ตอนผมห้าสิบห้าตอนนี้เขาว่าราหูเข้าราหูมันเข้า นะครับเพราะนั้นเป็นเป็นชีวิตที่เราต้องสู้กับ สู้กับหลายสถานการณ์นะครับเพราะนั้นอายุห้าสี่ ก็ถือว่าพระเสาร์เสวยแล้วก็ ผ่านพระสบดีแล้ว พระสบดีช่วงพระสบดีท่านก็สามารถที่จะดำเนินแต่อายุนี่ เขาเรียกว่าอายุนี่มันเป็นเรื่องของดวงดาวฟ้าลิขิต อายุนี่ดวงดาวฟ้าลิขิตเขาไม่ได้กำหนดว่าอายุมากและอายุน้อย นะครับผู้ที่จะทำประวัติศาสตร์ให้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องมีอายุเป็นร้อยปีพันปีนะครับ นะครับหลายพระองค์มีพระชนมายุเพียงสิบเก้าหลายพระองค์มีพระชนมายุสามสิบแปด กษัตริย์บางพระองค์มีอายุในอยุธยาท่านไปดูเถอะ บางท่านนี่มีอายุสิบสองพระชนพรรษา บางพระองค์นั้นไม่ได้มีพระชนมายุยิ่งใหญ่แต่ทรงชนะเช่นพระเจ้ากรุงธนพระเจ้าตากมีสี่สิบแปด สมเด็จพระนเรศมีห้าสิบแต่พระองค์ทรง มีอยู่ในอยู่ในหัวใจฉะนั้นคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ห้าสิบห้าสิบสี่ โดยประมาณเข้าห้าสิบห้าท่านอยู่ใน เราระลึกถึงท่านตลอด วันท่านอยู่เราก็ทำบุญวันนี้ต้องทำบุญให้ท่านตลอดนะ ทุกวันนะจนครบเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ก็ถือว่าเป็นสำคัญเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเรารำลึกถึง ท่านก็จะอาจจะมาปรากฏด้วยญาณวิถีโดยที่พวกเราไม่รู้ไม่เห็น ท่านจะมาโดยวิถีใดเราอาจจะไม่ทราบ แต่เราเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าท่านรักพวกเราทุกคน รักพวกเราทุกคนที่มามาร่วมด้วยช่วยงานตั้งแต่ แล้วข่าวที่ดังมากมีเด็กสองคน เมื่อสักครู่เมื่อตอนเช้าเห็นว่าเห็นน้องเพลงบอก เอ้น้องเพลงเห็นเห็นเอาน้องสองคนบอกไปถวายทอดผ้าไตรด้วย เราก็ดูข่าวว่าโอ้ คุณเอ๋ชนสวัสดิ์เหมนี้ท่านให้ความเมตตา เอาเด็กสองคนที่ที่ท่านคงดูข่าวนะข่าวทีวีนะ เอามาเลี้ยงเอามาเป็นลูกลูกบุญธรรมนะ เอามาลูกเป็นลูกบุญธรรมท่านมาเป็นเพื่อนน้องเพลง อาจจะได้ช่วยน้องเพลงหาเสียง หาเสียงคงเสียงดีอยู่แล้วน้องเพลงนะหาคะแนนหาคะแนน หาคะแนนนะครับขอบพระคุณนะครับก็ขณะนี้เราเวลา นะครับเดี๋ยวจะได้รายนามท่านผู้เป็นประธานจุดธูปเทียน จุดเพื่อ จุดพระพุทธธรรมแล้วก็ที่ชนคำน้อยนะครับ จากนั้นก็ นิมนต์พระสงฆ์ครับเข้าประจำ บัลลังก์นะครับพระสงฆ์สี่รูปก็ เราก็เหมือนกับเป็นแกนพระทั้งสี่ที่มารวมกันนะครับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค การสวดอภิธรรมนำธรรมะที่ยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าไปโปรดบนสวรรค์ นะครับ คนที่ได้ฟังเทศน์ได้ฟังที่ธรรมนี่ไม่ใช่มนุษย์นะ เป็นเทวดา เอาละวันนี้เทวดาทั้งนั้นจะอยู่ข้างบนข้างล่างเทวดาทั้งหมดกำหนดมามีเทวะ เทวดา เทวดาเพราะวัดที่ใจสมธรรมนะ เพราะนั้นใครได้ฟังวันนี้ไม่แพ้แล้วใครมาดูด้วยดูด้วยนะแปดท่านมาครบหรือเปล่า มาฟังสวดที่ธรรมในวันนี้ชนะชนะชนะ ชนะตลอดโชคดีตลอดร่ำรวยตลอดนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติหลายท่านนะท่านฉัตรชัยนิติพัฒน์นะครับตุลาการศาลปกครองสูงสุด เป็นตำแหน่งโปรดเกล้ายกสรรจากราชการท่านก็มือทองสมองเพชร อาจารย์วิเชษฐ์รู้ยังไงผมสมัยอยู่สำนักนายกผมทำเรื่อง
เอาครับ วันนี้ก็ จะเห็นบรรยากาศนะทุกวันนะครับ
เรื่องแต่งตั้งตุลาการศาลปกครองสูงสุดต้องผ่านสวด้วยนะ
คุณตู่นันทิดานะครับแล้วพร้อมบุตรสาว
การรับรองกองราชการตามชั้นเลขสามเลขสี่ครับท่านพินิจจารุสมบัติอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และคนในครอบครัวนะครับจะ ออกมาทักทายนะครับ ต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ปัจจุบันท่านเป็นนายกสมาคม
ซึ่งวันนี้ก็เหมือนเช่นเคย
วัฒนธรรม
อ่ะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันเหมือน
และเศรษฐกิจไทยจีนนะครับ
เช่นเคยวันนี้ครับกับช่องมานาสตอรี่กับ
ซึ่งท่านจะเป็น
มานาแฟมิลี่นะฮะ ฝากกดติดตามเพจมานาสตอรี่แล้วก็
ดูแลเรื่องมหาวิทยาลัยด้วยนะครับท่านเป็นแล้วก็
อ่า YouTube มานาสตอรี่ด้วยครับทุกคนครับ
กับ
นี่คือบรรยากาศงานสวดอภิธรรม
ท่านวราเทพรัตนากรอดีตรัฐมนตรีเป็นขุนคลังนะขุนคลังเก่า
นะศพคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ครับอีกหนึ่งวันเนาะ
กับพระสงฆ์ขึ้นอาสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธี
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า